กรรมของคนทรยศ หนีคนได้ แต่หนีกรรมไม่พ้น การทรยศคือการทำลายศรัทธา คือการเหยียบย่ำหัวใจของคนที่เคยเชื่อใจเราอย่างเต็มร้อย กรรมของการทรยศไม่ใช่แค่เรื่องในวันนี้ แต่คือบ่วงเวรที่ผูกไว้กับใจและชีวิตอย่างเงียบๆ ใครเคยถูกทรยศจะเข้าใจความเจ็บลึก ใครเคยทรยศจะได้ฟังเสียงของกรรมที่ตามทัน ฟังคลิปนี้จบ คุณจะไม่อยากหักหลังใครอีกเลยในชีวิตนี้ เนื้อหานี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติและเผยแพร่หลักธรรม บทที่หนึ่ง ทรยศ คือการหักหลังที่เจ็บลึกที่สุดในใจมนุษย์ คำว่าทรยศไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา แต่คือการกระทำที่เปลี่ยนความไว้ใจให้กลายเป็นรอยแผล คือการหักหลังความหวังดี คือการใช้ความใกล้ชิดมาแทงสวนใจอย่างเลือดเย็น ในโลกใบนี้ไม่มีการทรยศใดจะเกิดขึ้นได้ หากไม่เคยมีความรัก ความเชื่อใจ หรือมิตรภาพมาก่อน คนที่ถูกทรยศมักไม่ใช่คนที่อ่อนแอ แต่คือคนที่หัวใจบริสุทธิ์ มีใจเมตตาที่กล้าเปิดใจให้ใครสักคนเข้ามา และสิ่งที่ได้กลับมาคือคำโกหก น้ำตา และความเจ็บ คนทรยศมักอ้างเหตุผลมากมาย เพื่อให้ตัวเองดูดีในสายตาโลก แต่ต่อให้โลกให้อภัย กรรมไม่มีวันลืมสิ่งที่เขาทำลงไป ในพระไตรปิฎกมีตอนหนึ่งกล่าวถึง ผู้ทรยศต่อมิตรผู้มีพระคุณ ย่อมเกิดในนรกอันร้อนแรง เปรียบดั่งคนที่เผาเรือนผู้อื่น แล้วเอามือกั้นควัน กรรมที่เขาทำจะไม่ปรากฏทันที แต่มันจะกัดกินหัวใจทีละน้อย กัดกินความสุขไปทีละหยด จนวันหนึ่ง เขาจะรู้ว่า ความสงบใจไม่เคยหวนกลับมาอีกเลย ใครก็ตามที่เคยเชื่อใจใครสุดหัวใจ แล้วถูกหักหลัง ฟังบทนี้ไว้ให้ดี เพราะแม้คุณจะเสียใจ แต่คุณไม่ได้เสียศักดิ์ศรี คุณยังคงเป็นผู้ให้ ผู้ซื่อสัตย์ ผู้เมตตา ในขณะที่เขากำลังสะสมเวรของตนเองอย่างเงียบงัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของกรรมแห่งการทรยศ บทที่สอง กรรมของการหักหลัง เริ่มจากภายในจิตใจ หลายคนเข้าใจว่า กรรมต้องเห็นผลในทันทา ต้องมีเหตุร้ายตามมา ต้องเจ็บ ต้องป่วย ต้องล้มละลาย แต่จริงๆ แล้ว กรรมเริ่มทำงานตั้งแต่วินาทีที่เราทำสิ่งผิดไปแล้ว กรรมของคนทรยศ เริ่มจากสิ่งที่มองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ชัดเจนที่สุด คือใจที่ไม่สงบ ใจที่หลบสายตาใครได้ แต่หลบใจตัวเอง ในยามเงียบๆตอนกลางคืน เมื่อไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงชื่นชม เหลือเพียงเสียงจากในใจตัวเอง เสียงที่พูดว่า ฉันเคยแทงคนที่รักฉันที่สุด ฉันเคยหักหลังคนที่ไม่เคยคิดร้ายกับฉันเลย นั่นแหละคือจุดที่กรรมเริ่มส่งเสียง ไม่ใช่เสียงนอกบ้าน แต่คือเสียงในใจที่ไม่มีวันหนีพ้น ชีวิตของคนทรยศมักต้องหนี หนีความจริง หนีคำถาม หนีอดีต หนีคนที่เขาเคยทำร้าย และสุดท้ายก็ต้องหนีตัวเอง พวกเขาอาจมีรอยยิ้ม มีเพื่อนมากมาย มีชื่อเสียง แต่ในใจจะรู้สึกว่างเปล่า เพราะเขาจะไม่มีวันรู้ว่า ใครที่รักเขาจริง และจะไม่มีวันรู้สึกว่าตนเองคู่ควรกับรักแท้ เพราะเขาทรยศสิ่งนั้นไปแล้วด้วยมือของเขาเอง บาปของการหักหลังไม่ใช่บาปที่ฟ้าผ่าลงทันที แต่มันเหมือนน้ำกรดที่ค่อยๆละลายความดีในใจ จนวันหนึ่งเขาจะมองกระจกและไม่แน่ใจว่าคนที่อยู่ตรงหน้าคือมนุษย์หรือเปลือกเปล่าของความกลัว และนั่นคือบทลงโทษแรกของกรรม บทที่สาม คนทรยศมักไม่มีจุดจบที่สวยงาม ในละคร คนทรยศอาจชนะ ในชีวิตจริง เขาอาจประสบความสำเร็จช่วงหนึ่ง แต่ความสำเร็จที่ยืนอยู่บนความเจ็บปวดของคนอื่น ไม่เคยยั่งยืนเลยสักรายเดียว คนทรยศอาจได้งาน อาจได้ตำแหน่ง อาจได้ผลประโยชน์จากการแทงหลัง แต่สิ่งที่เขาเสียไปคือชื่อเสียงในระยะยาว คือมิตรภาพที่แท้จริง คือความสงบของชีวิต คือคุณค่าในสายตาคนรอบข้าง วันหนึ่ง เมื่อคนเริ่มรู้ เมื่อเรื่องราวถูกเปิดเผย เมื่อเหยื่อกล้าพูด ชื่อเสียงของคนทรยศจะถูกเผาไหม้ด้วยไฟของความจริง แม้จะปฏิเสธ แม้จะบิดเบือน แต่ความจริงไม่เคยแพ้คำโกหก และกรรมก็ไม่เคยปล่อยให้คนเลวลอยนวลตลอดไป ในโลกนี้อาจไม่มีศาลไหนลงโทษคนทรยศได้เท่าศาลของกรรม ที่เงียบแต่หนักแน่น ที่ช้าแต่แน่นอน และในศาลของกรรม ไม่มีทนาย ไม่มีทางลัด มีแต่ผลของการกระทำที่ย้อนกลับมาด้วยน้ำหนักเท่าเดิม ดังนั้น คนที่กำลังคิดจะทรยศใคร จงถามตัวเองให้แน่ใจว่า คุณพร้อมจะแลกอนาคตกับผลประโยชน์ชั่วคราวจริงหรือ บทที่สี่ คนที่ถูกทรยศ คือผู้โชคดีในระยะยาว ใช่ค่ะ คุณอ่านไม่ผิด คนที่ถูกทรยศไม่ใช่คนอ่อนแอ ไม่ใช่คนโง่ แต่คือคนโชคดีที่ได้เห็นธาตุแท้ของอีกฝ่าย ก่อนที่เขาจะทำร้ายเราหนักไปกว่านี้ การถูกหักหลังเหมือนถูกตบให้ตื่น ตื่นจากภาพลวง ตื่นจากคำหวาน ตื่นจากความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง คนทรยศไม่เคยคู่ควรกับความรัก ความไว้ใจ หรือความดีของเรา เขาแค่ผ่านมาเพื่อสอนบทเรียน เพื่อเปิดตา เพื่อชำระใจ เพื่อเสริมพลังให้เราเติบโต หลังจากเจ็บ คุณจะเข้มแข็งขึ้น หลังจากร้องไห้ คุณจะนิ่งลึกขึ้น หลังจากหมดศรัทธา คุณจะรู้จักศรัทธาในตัวเอง และในวันหนึ่งข้างหน้า เมื่อคุณมองย้อนกลับมา คุณจะขอบคุณโชคชะตา ที่ทำให้เขาทรยศคุณตั้งแต่ตอนนั้น เพราะถ้ายังหลอกต่อ ยังแสแสร้งต่อ คุณอาจเสียมากกว่าที่เสียไปวันนี้ ผู้ที่ยอมรับความจริง แม้จะเจ็บ คือผู้ที่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ บนพื้นฐานของความเป็นจริง และมีโอกาสได้พบคนที่ไม่ทรยศ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่หลังถูกหักหลัง เพราะการจบความสัมพันธ์กับคนทรยศ คือการเปิดทางให้คุณพบสิ่งที่ดีกว่า บทที่ห้า ทรยศต่อความรัก เวรกรรมจะย้อนคืนทางหัวใจ ในชีวิตคู่ การทรยศที่เจ็บที่สุด ไม่ใช่แค่การนอกกาย แต่คือการนอกใจ ทั้งที่เคยสัญญาว่าจะรักกันจนวันตาย หลายคนรักกันมานาน ร่วมทุกข์ ร่วมสุข ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกัน แต่สุดท้าย คนหนึ่งกลับหันหลังให้ เลือกคนอื่น เลือกความสุขส่วนตัว โดยทิ้งความผูกพัน ความทรงจำ และคำสัญญาไว้ข้างหลัง ในพระพุทธศาสนา การทรยศต่อคู่ครอง ถือเป็นกรรมหนัก เพราะคือการทำร้ายคนที่เราควรดูแลที่สุด และคือการทำลายหัวใจของอีกฝ่าย ในขณะที่เขาเชื่อว่าเราคือคนที่เขาไว้ใจได้ที่สุด เวรกรรมจากการทรยศในความรัก มักย้อนคืนมาผ่านความเหงา ความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ใหม่ ความระแวงที่ไม่มีวันหาย เพราะคนที่เคยหักหลังผู้อื่น ย่อมไม่ไว้ใจใครได้อย่างแท้จริงอีกเลย ยิ่งเขารักใคร ก็จะกลัวถูกหักหลังกลับ ยิ่งเขาผูกพัน ก็จะหวาดระแวงว่าอีกฝ่ายจะทำเหมือนที่เขาเคยทำ เพราะในใจลึกๆ เขารู้ว่าเขาเองก็เคยทรยศ บาปนั้นจะไม่แสดงออกในทันที แต่มันจะกัดกินความรักที่เขามีในอนาคต ให้เปราะบาง แตกหักง่าย ไม่มั่นคง เขาอาจมีคนรักใหม่ แต่จะไม่เคยได้ความรักที่สงบ สุข และบริสุทธิ์ใจอีกเลย และนั่นคือกรรมของผู้ที่ทรยศความรักแท้ บทที่ หก คนที่ทรยศเพื่อนคือผู้ตัดสะพานชีวิตของตัวเอง ในหมู่เพื่อนไม่มีอะไรเจ็บเท่าการถูกหักหลัง โดยเฉพาะเพื่อนที่เคยช่วยเหลือ เคยไว้ใจ เคยปกป้องกัน แต่กลับเอาความลับไปเผย เอาผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่ามิตรภาพ หรือแทงข้างหลังในวันที่เราหันหลังวางใจ การทรยศต่อเพื่อนไม่ใช่แค่การทำร้ายอีกฝ่าย แต่คือการทำลายสะพานชีวิตของตัวเองในอนาคต เพราะในโลกนี้เพื่อนแท้ไม่ได้หาได้ง่าย และเมื่อเราทำลายเพื่อนดีๆไปด้วยมือของเราเอง วันข้างหน้าเมื่อเราล้ม เราอาจไม่มีใครยื่นมือให้ลุก ผู้ที่ทรยศเพื่อนอาจได้งาน ได้ชื่อเสียง ได้ความสะใจ แต่จะไม่มีวันได้ใจคนอีกเลย เขาอาจมีเพื่อนใหม่ แต่ลึกๆก็จะรู้ว่าไม่มีใครจริงใจกับเขาแล้ว และเมื่อถึงวันที่เขาลำบาก เขาจะต้องเผชิญความโดดเดี่ยว เขาจะต้องเดินลำพัง เขาจะต้องกลืนคำว่าเคยทรยศลงคออย่างขมขื่น ในคำสอนทางธรรมกล่าวไว้ว่า คนที่หักหลังผู้มีพระคุณ แม้จะยืนในวัดก็ยังไม่ได้บุญ เพราะใจเขาเต็มไปด้วยมลทินแห่งการทรยศ ดังนั้นใครที่มีเพื่อนดี มีคนไว้ใจ จงรักษาเขาไว้ให้ดี เพราะถ้าเราทรยศเขาในวันนี้ วันหนึ่ง ชีวิตเราอาจไร้คนยืนข้างในวันที่ล้ม บทที่ เจ็ด ทรยศต่อครอบครัว ผลกรรมย้อนทำลายรากชีวิต ครอบครัวคือจุดเริ่มต้นของชีวิต คือรากฐานของความรัก ความมั่นคง และการหล่อเลี้ยงจิตใจ แต่หลายคนกลับทรยศต่อพ่อแม่ หลอกลวงพี่น้อง ทิ้งภรรยา ละลูกน้อย โดยไม่รู้ตัวว่าตนเองกำลังหักหลังคนที่รักเราที่สุดในชีวิต การทรยศต่อครอบครัวเป็นกรรมที่สะเทือนรากเหง้าของชีวิต เพราะเมื่อคุณหักหลังคนที่อยู่ข้างคุณตั้งแต่ยังไม่มีอะไร คุณกำลังตัดรากตัวเองด้วยมีดแห่งความเห็นแก่ตัว ผลกรรมจากการทรยศต่อครอบครัวมักจะไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่จะทยอยแสดงออกผ่านความว่างเปล่าภายใน ผ่านการไม่มีใครซื่อสัตย์กับเราอีกเลย ผ่านการมีครอบครัวใหม่ แต่ไร้ความผูกพัน ผ่านการมีลูกที่ไม่เคารพ ไม่เอาใจใส่ ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ชัดเจนว่า บุตรใดเนรคุณบิดามารดา ย่อมมีกรรมหนักเกินกว่าคำใดจะเปรียบ เพราะคนที่ควรได้รับความรักกลับถูกตอบแทนด้วยการทอดทิ้ง ผู้ที่ทรยศต่อครอบครัวจะเหมือนต้นไม้ที่ถอนรากของตัวเอง ไม่มีวันเติบโตได้อย่างมั่นคง ไม่มีวันพบกับคำว่าบ้านอย่างแท้จริงอีกเลย และสุดท้าย เมื่อเขาล้มลง เขาจะไม่มีใครยืนข้าง แม้แต่คนที่เคยรักเขาที่สุด ก็กลายเป็นอดีตที่เจ็บที่สุดไปแล้ว บทที่ แปด การทรยศในที่ทำงาน เวรกรรมที่ย้อนผ่านหน้าที่และชื่อเสียง การทรยศไม่ได้เกิดแค่ในบ้าน แต่ยังเกิดในที่ทำงาน ในองค์กร ในสังคม ลูกน้องทรยศเจ้านาย หัวหน้าทรยศทีม เพื่อนร่วมงานแทงข้างหลัง โกง แย่งผลงาน พูดร้ายลับหลัง วางแผนให้คนอื่นล้ม เพื่อให้ตนเองได้ตำแหน่ง การกระทำแบบนี้อาจทำให้เขาก้าวหน้าได้เร็ว อาจได้คำชม ได้เงินเดือนที่สูง แต่เขาจะไม่มีวันได้ใจคนรอบข้างอีกเลย เวรกรรมจากการทรยศในที่ทำงาน มักย้อนคืนมา ผ่านความไม่มั่นคง การถูกหักหลังซ้ำ การถูกใส่ร้าย หรือการล้มลงอย่างไม่มีใครยื่นมือช่วย เขาอาจอยู่สูง แต่ไร้ราก อาจดัง แต่ไม่มีใครเคารพ อาจรวย แต่ไม่มีใครอวยพรจากใจ เพราะคนที่เคยแทงใครไว้ ย่อมต้องเตรียมใจว่า สักวันหนึ่ง ดาบเล่มนั้นจะย้อนกลับมาแทงตนเอง ในโลกแห่งการงาน คุณภาพที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ผลงาน แต่คือความไว้วางใจที่คนรอบข้างมีให้ และถ้าคุณทรยศมัน คุณจะไม่มีวันซื้อคืนได้ด้วยเงินหรือตำแหน่ง บทที่ เก้า ทรยศความเชื่อใจ คือการทำลายสิ่งมีค่าที่สุดในความสัมพันธ์ ในความสัมพันธ์ทุกชนิด สิ่งที่มีค่ากว่าคำพูด คือความเชื่อใจ คนสองคนจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันได้ ไม่ใช่เพราะเงินทอง ไม่ใช่เพราะหน้าตา แต่เป็นเพราะต่างฝ่ายต่างเชื่อใจว่าอีกคนจะไม่ทรยศ แต่เมื่อความเชื่อใจถูกทำลาย มันไม่ใช่แค่รอยร้าว แต่มันคือการทำลายโครงสร้างของความสัมพันธ์ทั้งหมด เพราะคนที่เคยเชื่อใจจะไม่กล้ารักอีก จะไม่กล้าเปิดใจอีก จะกลายเป็นคนระแวง ไม่มั่นใจ ไม่เชื่อใจใคร และคนที่เป็นต้นเหตุของความเสียหายนี้ คือคนทรยศ ที่ครั้งหนึ่งเคยได้หัวใจไปครอง แต่กลับทำลายมันด้วยความเห็นแก่ตัว ผลกรรมของการทรยศความเชื่อใจ จะย้อนกลับมาในวันที่เขาอยากให้ใครเชื่อใจเขาบ้าง แต่ไม่มีใครกล้า ในวันที่เขาต้องพึ่งพาความไว้ใจจากใครสักคน แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับคือสายตาสงสัย เสียงซุบซิบ และความเงียบ เขาอาจขอให้คนเชื่อใจ แต่เขาไม่มีหลักฐานในอดีตที่จะรองรับคำพูดนั้น เพราะเขาเองเคยเป็นผู้ทรยศความเชื่อใจของคนอื่น ความไว้ใจเป็นสิ่งที่ใช้เวลาสร้าง แต่พังลงในพริบตา และสำหรับบางคนมันพังอย่างไม่มีวันสร้างกลับได้อีกเลย บทที่สิบ เวรกรรมไม่เคยลืม แม้โลกจะให้อภัย โลกอาจลืม คนอาจให้อภัย แต่เวรกรรมไม่เคยลืม เพราะกรรมไม่ใช่อารมณ์ แต่คือผลของการกระทำ ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ กรรมก็เดินทางตามรอยเราไปทุกหนแห่ง ผู้ที่ทรยศคนอื่น แม้จะได้รับการให้อภัยจากคนที่ถูกหักหลัง แม้เขาจะกลับตัวได้ แม้เขาจะทำบุญมากแค่ไหน แต่ผลของกรรมที่ก่อยังคงดำรงอยู่จนกว่าจะชดใช้ครบ การชดใช้ไม่ใช่แค่การขอโทษ แต่คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม คือการสำนึกผิดจากใจ คือการไม่ทำร้ายใครอีก ไม่ว่าในความลับหรือความเปิดเผย หลายคนเข้าใจว่าการพูดขอโทษคือการล้างบาป แต่ในความจริงคำขอโทษไม่ได้มีความหมาย หากคนพูดยังไม่เปลี่ยนสิ่งที่เคยทำ กรรมของการทรยศจึงไม่ได้จบที่คำให้อภัย แต่จบเมื่อเขาหยุดวงจรการทรยศ หยุดความเห็นแก่ตัว หยุดการทำร้ายหัวใจของคนที่รักเขาจริง ในท้ายที่สุด สิ่งที่กรรมต้องการไม่ใช่การลงโทษ แต่คือการให้บทเรียน และเมื่อคนทรยศเรียนรู้ สำนึก และไม่ทำอีก กรรมก็จะค่อยๆสลาย แต่ถ้าไม่เรียนรู้ กรรมก็จะไม่ยอมจบ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีก็ตาม บทที่ สิบเอ็ด คนทรยศ แม้จะมีคนรักใหม่ก็ยากจะพบรักแท้ ความรักคือของขวัญล้ำค่าจากจักรวาล คือพื้นที่อันอ่อนโยนของหัวใจมนุษย์ แต่คนที่ทรยศรักเก่าจะไม่มีวันรู้ซึ้งถึงความหมายของคำว่ารักแท้อีกเลย เพราะเมื่อคุณเคยหักหลังใครสักคนที่รักคุณหมดหัวใจ แม้คุณจะเดินจากมา แม้คุณจะมีรักใหม่ แต่หัวใจคุณจะไม่สามารถมอบความรักได้เต็มร้อยอีกต่อไป เพราะลึกๆข้างใน คุณรู้ดีว่าคุณเคยเป็นผู้ทรยศ และความรู้สึกผิดนั้นจะตามติดทุกความสัมพันธ์ใหม่ของคุณ คุณอาจพยายามลืม อาจพยายามซ่อน แต่เสียงในใจคุณจะคอยกระซิบว่า ฉันเคยทำร้ายใครบางคนที่ไม่ควรถูกทำร้าย และคุณจะระแวงเสมอว่าเขาจะทำกับคุณแบบที่คุณเคยทำกับคนอื่น คุณจะไม่มีวันได้ความสบายใจในความรักอีก เพราะคุณรู้ว่าความรักนั้นมีค่าเพียงใด และคุณเองคือคนที่เคยเหยียบมันด้วยความเย็นชา นี่แหละคือกรรมอันแนบแน่นที่ไม่ได้ทำร้ายแค่คนอื่น แต่ย้อนกลับมาทำลายความสามารถในการรักของตัวคุณเอง บทที่ สิบสอง คนทรยศไม่มีวันเป็นผู้นำที่แท้จริงได้ ในโลกของการทำงาน การบริหาร การเป็นผู้นำ คุณอาจจะใช้กลยุทธ์ ใช้คำพูด ใช้ภาพลักษณ์ สร้างบารมีหลอกตาคนอื่นได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ปลอมไม่ได้ คือใจ ผู้ที่เป็นผู้นำต้องมีใจที่ซื่อสัตย์ ต้องได้รับความไว้วางใจ ต้องยืนหยัดเพื่อผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อตัวเองเพียงฝ่ายเดียว แต่คนทรยศ แม้จะขึ้นไปสูง แม้จะนั่งในตำแหน่ง แม้จะมีเสียงปรบมือ แต่เบื้องหลังจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัว กลัวว่าความจริงจะเปิดเผย กลัวว่าคนที่เคยโดนเขาหักหลังจะกลับมา เขาอาจมีคนทำงานให้ แต่ไม่มีใครจริงใจ เขาอาจออกคำสั่งได้ แต่ไม่มีใครเคารพจากใจจริง และสุดท้ายเมื่อองค์กรสั่นคลอน เมื่อทีมมีปัญหา เขาจะเป็นคนแรกที่ถูกละทิ้ง เพราะคนที่ทรยศผู้อื่นมาก่อน จะไม่มีใครกล้าอยู่เคียงข้างในยามวิกฤต ในพระธรรมคำสอนกล่าวไว้ว่า คนที่ไม่มีสัตย์ย่อมเป็นผู้นำหมู่ชนไม่ได้ และนี่คือความจริงของโลก ความซื่อสัตย์คือเสาหลักของการนำ แต่ถ้าเสานั้นถูกทำลายด้วยการทรยศ ทั้งระบบย่อมพังครืนในสักวัน บทที่ สิบสาม การทรยศที่เงียบแต่น่ากลัวที่สุด มีการทรยศอยู่ประเภทหนึ่งที่ไม่มีใครพูดถึง คือการทรยศอย่างเงียบๆ โดยไม่ใช้คำพูด โดยไม่แทงข้างหน้า แต่แทงด้วยความเพิกเฉยและการทอดทิ้งโดยไม่บอกกล่าว คนที่เคยร่วมทุกข์กันมา อยู่ดีๆ ก็เดินหนีไปโดยไม่เอ่ยคำลา คนที่เคยพูดคำว่ารักทุกวัน จู่ๆก็เงียบหาย คนที่เคยยืนข้าง วันหนึ่งกลับทำเป็นไม่รู้จัก การทรยศเงียบๆนี้ เจ็บไม่แพ้คำโกหก เพราะมันทำลายความรู้สึกโดยไม่มีคำอธิบาย ปล่อยให้อีกฝ่ายงุนงง เจ็บลึก และตั้งคำถามกับตัวเองตลอดเวลา ผลกรรมจากการทรยศแบบนี้ คือการที่เขาจะได้เจอแต่ความสัมพันธ์ที่ไม่มีคำอธิบายเช่นกัน เขาจะถูกคนที่เขารักละทิ้งไปโดยไม่รู้เหตุผล เขาจะเจอความเงียบที่กัดกินใจ และจะได้เรียนรู้ว่า การไม่พูดอะไรก็สามารถทำร้ายหัวใจใครได้เหมือนกัน ทุกการกระทำไม่ว่าจะเงียบหรือดัง หากมาจากความไม่ซื่อสัตย์ย่อมส่งผลคืนเสมอ บทที่ สิบสี่ คนทรยศ มักใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัวเสมอ สิ่งที่คนทรยศไม่กล้าพูด คือความกลัวที่แฝงอยู่ลึกๆ กลัวถูกเปิดโปง กลัวคนจะรู้ทัน กลัวอดีตจะย้อนมาทำร้าย กลัวว่าจะไม่มีใครรักจริงอีกต่อไป แม้ภายนอกเขาจะยิ้ม แต่น้ำหนักในใจของเขาหนักมาก เพราะเขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่บนความจริง เขากำลังแสดงอยู่ กำลังหลบ กำลังสร้างภาพ เพื่อให้คนอื่นเชื่อว่าเขาดี ทั้งที่ข้างในเปลือยเปล่า เขาไม่กล้าไว้ใจใคร เขาสงสัยแม้แต่คนที่หวังดี เพราะเขาเองเคยเป็นคนที่ทำลายความไว้ใจของคนอื่น และในโลกนี้ไม่มีอะไรเหนื่อยไปกว่า การต้องใช้ชีวิตโดยไม่สามารถเชื่อใจใครได้อีกเลย นี่แหละคือผลกรรมที่แนบเนื้อที่ไม่ได้แสดงผ่านอุบัติเหตุหรือโรคภัย แต่มันแสดงผ่านใจที่หวาดกลัวและชีวิตที่ไร้ความสุข เขาอาจมีบ้านหลังใหญ่ อาจมีชื่อเสียง แต่ไม่มีวันนอนได้อย่างสงบ เพราะใจเขาไม่เคยหลับ และนั่นคือผลของการทรยศ บทที่ สิบห้า ทางออกของคนที่เคยทรยศ กลับใจอย่างไม่สาย แม้ผลกรรมของการทรยศจะรุนแรง แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างชัดเจนว่า แม้ผู้ทำบาป เมื่อรู้ตนว่าสร้างบาป ก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลงตนได้ การกลับใจไม่ใช่การล้างกรรมในทันที แต่คือการเริ่มต้นชำระใจ ทีละเล็กทีละน้อย คือการกล้ายอมรับความผิด กล้าเผชิญกับผลแห่งการกระทำ และตั้งใจไม่ย้อนกลับไปทำซ้ำ หากใครเคยทรยศ ไม่ว่าจะเป็นในความรัก ในมิตรภาพ ในครอบครัว ในหน้าที่ จงรู้ว่าคุณยังมีโอกาสกลับตัวได้เสมอ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ตราบใดที่ยังมีสำนึกผิด ตราบใดที่คุณไม่ปฏิเสธสิ่งที่เคยทำ จงขอขอขมา จงขอโทษจากใจ จงสร้างบุญเพื่อถ่วงกรรม จงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้ดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อให้ใครยกโทษให้ แต่เพื่อให้คุณยกโทษให้ตัวเองได้ และในที่สุด เมื่อคุณไม่หลอกใครอีก ไม่แทงใครอีก ไม่ทรยศใครอีก คุณจะค่อยๆ ได้รับพลังใหม่จากจักรวาล พลังแห่งการให้อภัย พลังแห่งโอกาสใหม่ พลังของใจที่สงบและปลอดภัยจากการหนี นี่ไม่ใช่คำปลอบ แต่นี่คือธรรมะที่เปิดโอกาสให้คนทุกคนได้เริ่มต้นใหม่เสมอ บทที่ สิบหก บทสรุป กรรมของคนทรยศ หนักที่ใจ แต่ไม่เกินการสำนึก ทุกท้ายนี้ ไม่ว่าเราจะอยู่ในฝั่งของผู้ถูกทรยศ หรือผู้ที่เคยทรยศ ขอให้รู้ว่า ไม่มีอะไรที่กรรมลืม แต่ก็ไม่มีอะไรที่กรรมจะไม่ให้อภัย หากใจเรากล้าพอที่จะเปลี่ยนแปลง คนทรยศอาจเคยพลาด แต่ถ้าสำนึก ถ้ากล้าเผชิญกับเงาที่ตัวเองสร้าง ถ้ายอมรับและเริ่มต้นชดใช้ เส้นทางใหม่ก็ยังเปิดรออยู่เสมอ และสำหรับคนที่ถูกทรยศ จงรู้ไว้ว่า คุณไม่อ่อนแอ คุณไม่โง่ คุณแค่มีหัวใจที่ดีเกินไป กับคนที่ไม่ควรได้รับ แต่จงอย่าเสียศรัทธาในความดี อย่าเสียศรัทธาในความรัก อย่าให้คนทรยศเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนเย็นชา เพราะคุณต่างหากที่เป็นฝ่ายชนะ แม้จะไม่มีถ้วยรางวัล แต่คุณชนะใจตัวเอง คุณชนะด้วยความสัตย์จริง และเมื่อเราทำดีต่อไปเรื่อยๆ แม้เคยเจอคนไม่จริงใจ แม้เคยถูกทำร้ายจากคนทรยศ แต่ฟ้าจะส่งคนที่ดีจริงๆ เข้ามาในชีวิตเรา จงใช้ชีวิตต่อไปอย่างซื่อสัตย์ อย่างไม่ต้องหลบตาใคร อย่างไม่ต้องหวาดกลัวผลของกรรม และจงจำไว้ว่า คนที่ทรยศอาจเดินไปข้างหน้าได้เร็ว แต่คนซื่อสัตย์จะเดินไปไกลและมั่นคงกว่าเสมอ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากคนทรยศ และขอให้คนที่เคยทรยศได้พบหนทางสำนึกและเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่บริสุทธิ์